เราต่อเลยอ่ะเลขสองต่อเลยจากพิธีกรเจอพิธีกรผู้หญิงหน่อย
ค่ะ ก็ชื่อพี่ดิกกี้กับพี่แพรค่ะ ก็พิธีกรก็น่ารักทั้งคู่เลย แล้วก็เบียร์ก็ได้ไปอ่าโชว์ร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ในรายการด้วยค่ะ ได้ร้องเพลง Speak Now ของ Taylor Swift ค่ะ
ไหนลองร้องให้ฟังสักสักหน่อยหรือจะสักเยอะก็ได้
สักเยอะสักหน่อย <laughs> อืม I am not the kind of girl who should be rudely barging in on a white well occasion, but you another kind of boy who should be marrying the wrong girl. I sneaking and see your friends and his naughty little family all dressed in pastel, and she is yelling at a bridesmaid somewhere back inside the room wearing a gown shaped like pastry.
แล้วแล้วสุดท้ายแกมมี่เรียกตรงเรียกตัวเลยไหม
ก็ก็ก็เขาก็นัดไปคุยกับผู้จัดการก่อนค่ะ ก็คุยกันก็เขาก็บอกว่าจะให้ไปเป็นพิธีกรเป็นแต่ว่าเป็นพิธีกรรายการเป็นบันทึกเทปก่อนยังไม่ใช่รายการสดค่ะ
รายการประมาณไหนเอ่ยรู้ไหม
ประมาณว่าแบบเป็นแบบสมมติพาไปเที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปแนะนำให้ผู้ชมได้รู้ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่ใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ
แล้วจริงๆตัวเบียร์อยากทำอะไร
ที่จริงแล้วเบียร์อยากเป็นนักร้องค่ะ
ไม่ได้อยากเป็นแอร์โฮสเตส
ไม่ใช่ <laughs>
<laughs> โอเคครับ